ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้หนูจะเรียน มาทำขนมปังชุบไข่ทอดไม่ใช่ไข่เจียว
<laughs> ขนมปังชุบไข่เอาไปทอดค่ะ
ค่ะ ก็เรามีอุปกรณ์นะคะคืออุปกรณ์หนึ่งที่พิมพ์เหล็กค่ะ มีหลายรูปทรงเลยค่ะ เพื่อจะได้รู้ กินอะไรนะคะอย่างที่สองไข่ค่ะ
ค่ะ
อย่างที่สาม จานค่ะ
ถ้วยค่ะ
ช่วยค่ะ
โอเค
ต่อไปเราจะทำอะไรคะ
ตอกไข่ไหมคะเอามี
อุ๊ย อย่าลืมนะคะขนมปัง
ลืม นะคะ ขนมปังด้วยค่ะ โอเคค่ะ
ตอนแรกเราจะตอกไข่นะคะ
ค่ะ
เริ่มจาก1ฟองแล้วค่อยมา2ฟองนะคะ
ได้ค่ะ
แล้วเราก็ใช้ถ้วยนะคะ
ค่ะ
ตอกเลยนะคะ
ขึ้นมัน
ให้แม่ช่วยตอกนะคะเพราะว่าหนู
เริ่ม
ให้แม่ตอกไข่ให้นะคะเพราะว่าแม่หนูกลัว
กลัวไข่หล่นไปในชาม
ไข่ลงในจาน ชาม ชื่อภาษาอังกฤษคืออะไรนะ
โบ โบ โอ้ ได้แล้วค่ะ
ไม่มี เศษไข่ใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ สต็อปเลยค่ะ
ต่อไปทุกคนต้องมีส้อม อยู่ในบ้านอยู่แล้วนะคะแล้วเราต้องหยิบส้อมมา1อันค่ะ
ค่ะ
เฮ้ยอีกอันไม่ใช่หวีผม
เฮ้ยเป็นแอเรียลเหรอคะ
ค่ะ ก็คนไข่นะคะ แล้วพอหนูทำเสร็จแล้วเดี๋ยวให้โชว์ค่ะ
โชว์เหรอคะ
โชว์ที่ทำเสร็จ นะคะ ของไข่นะคะ
ใส่ซีอิ๊วนิดนึง
ใช่ค่ะสำหรับใครที่ชอบกินซีอิ๊วนะคะสามารถใส่ซีอิ๊วได้นะคะ
แม่ใส่ให้นะคะ
ค่ะ
เอ้ยซีอิ๊วหมดค่ะ
แนะนำให้ผู้ปกครองใส่ซีอิ๊วให้นะคะเพราะว่าจะได้รู้ว่าไม่น้อยเกินไปไม่มากเกินนะคะ
ค่ะ
เริ่มใส่แล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ต่อไปก็คนไข่ให้เข้ากันค่ะ อุ๊ยแม่คุณไข่แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวหนูไปหยิบอุปกรณ์ก่อน
ค่ะ
มาแล้วค่ะ
โอ้โหผ้ากันเปื้อนน่ารักมากเลยค่ะ
ตอน นี้ไข่เริ่มโอเคแล้วค่ะ
ว้าว
ไข่ละค่ะให้ชูเรียกค่ะ
ช่วยยังคะ
ว้าว
ว้าว
ขั้นตอนต่อไปทำอะไรคะแม่
ขั้นตอนต่อไป ตัดขนมปังค่ะด้วยพิมพ์ค่ะ
โอเคค่ะ เราจะใช้แม่พิมพ์จากใหญ่ไปเล็กหรือเล็กไปใหญ่คะ
ได้หมดเลยค่ะ เอาใหญ่ก่อนได้นะคะ
และเราก็หยิบขนมปังมาหนึ่งแผ่นนะคะ
ค่ะ
อันนี้ทำตามได้เลยนะคะเพราะว่า แต่ว่าเรื่องชุดไม่ต้องใส่ตามนะคะ
<laughs> แต่ครับแป๊บนึงนะ
จริงๆพ่อจะทำให้นะคะปกติพ่อทำให้แต่ว่า พ่อตื่นไม่ได้แต่หนูทำเองค่ะ
ค่ะ
ต่อไปหนู นี่จะทำอะไรก็ได้นะคะเก็บไว้ก่อน
เดี๋ยวแม่ถ่ายให้นะคะหนูกำลังทำเลยค่ะ
ตัวปั๊มค่ะต้องกด เลยเยอะมาก
กดให้ดูอีกทีนึงหนึ่งสอง
มือลอยแล้วค่ะ
มือเป็นรอยเลยค่ะ โอ้ กดแรงมากๆเลยค่ะ ไหวไหมคะ
ไม่ไหวแล้วค่ะ
ไม่ไหวแล้วค่ะเดี๋ยวแม่ช่วยนะ
ดูเหมือนกัน
นี่นะคะกำลังช่วยNADAนะคะกดขนมปังมันกดยากมากเลยเลยใช้เทคนิคนะคะ นี่ค่ะกด ขนมปังลงไปตรงนี้เลยเห็นไหมคะกระต่ายเริ่มเป็นรูปกระต่ายแล้
ต่อไป
ว
ต้องทำหมี
หมีด้วยนะคะนี่ค่ะได้กระต่ายหนึ่งตัวแล้วค่ะ
ต่อไปทำหมี เราต้องวางให้ดีนะคะไม่งั้นมันได้ ไม่หมดนะคะ
นี่ค่ะกระต่าย
หมีตรงไหนดีคะเชอรี่
หมีใหญ่ไปลูกต้องเอาเล็กๆ
ของแม่ค่ะ โอเคเราไม่ทำหมีแล้วนะคะ อดเลยนะคะ
เอาแผ่นเดี๋ยวค่อยแผ่นอื่นลูก
ต่อไปทำหัวใจ ค่ะ
อารมณ์ดีเลย โอ้หัวใจทำได้เหรอคะ ไหนโชว์หน่อย โอ้ น่ารักจังเลยค่ะ รูปหัวใจ
ได้แล้วค่ะทุกๆคน
ค่ะ
ดูนี่ไหมคะ
ค่ะ
เราได้ครบทุกอันแล้วนะคะ ต่อไปเรามาทำอะไรกันคะ กินเลยได้ไหมคะ
แอบกินเหรอคะ ได้ค่ะได้ งาม ทำไปกินไปนะคะ ต่อไปกดรูปนี้ค่ะ อารมณ์ดี อารมณ์ดี Quite quiet. งั้นแม่ช่วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวใหญ่นะคะ เอ้ยพระอาทิตย์ขึ้นในบ้านเรา
จับพระอาทิตย์เลยงำงำ
โอเคขอลาไปก่อนตอนนี้เนี่ยค่ะ
ทำไปกินไปเหรอคะ เดี๋ยวอัพขึ้น YouTube ไหมคะ
อัพค่ะ
โอเค กำลังอัดวิดีโออยู่ ใช่ไหมคะ
ค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะเรากำลังจะทำนะคะเราใกล้เสร็จแล้วค่ะ เราอีกใช้เวลานานมาก